คลิปนี้นะคะจะอธิบายนะคะเรื่องสุดท้ายแล้วเกี่ยวข้องกับ anxiety and arousal เนาะจะว่าด้วยเรื่องของ how arousal and anxiety can be controlled นะคะก็คือเราจะสามารถควบคุมนะคะไอ้ แรงกระตุ้นนะแล้วก็ความเครียดเนี่ยมันจะควบคุมได้ยังไงนะคะนะเทคนิคง่ายๆ อันที่หนึ่งเลยนะคล้ายๆกับการสร้างความมั่นใจนั่นแหละก็คือ imagery นะคะก็คือใช้จินตภาพของเรา Imagery can be used to increase and decrease arousal levels นะคะในเชิงจินตภาพเนี่ยมันสามารถก่อให้เกิดทั้งเพิ่มนะคะความรู้สึกได้รับการกระตุ้นนะก็คือพูดให้ยิ่งเพิ่มความเครียด หรืออาจจะ decrease นะก็คือลดความเครียดได้นะคือพูดง่ายๆจิตเราอ่ะ มันสามารถ ชี้นำเราได้เลยว่าเรื่องมันจะดีหรือไม่ดี มันจะทำได้หรือไม่ได้ประมาณนี้นะ Relaxing will help reduce stress นะคือการผ่อนคลายนะคะก็จะช่วยลดความเครียดได้ and anxiety แล้วก็ลดความกังวลได้ด้วยนะคะ On the other hand นะหรือในอีกมุมหนึ่ง imagine the worst situation might increase your anxiety นะก็คือถ้าเรามัวแต่ imagine ก็คือจินตนาการถึงแต่ worst situation ก็คือสถานการณ์ที่มันเลวร้ายที่สุด บางคนเนี่ยชอบคิดว่าเนี่ยแย่ที่สุดจะเกิดอะไรขึ้น สถานการณ์ที่ไม่ดีที่สุดจะเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่ายิ่งคิดแบบนี้มันก็จะยิ่งนะคะ increase anxiety ก็คือจะยิ่งเพิ่มความเครียดมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ดังนั้นน่ะเราควรที่จะนึกถึงแต่สิ่งดีๆ ใช่ไหมคะ นึกถึงสิ่งดีๆ นึกถึงกำลังใจดีๆ ประมาณนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ความเครียดเนี่ยมันลดน้อยลงและสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้นะคะ อันที่2นะคะเขาเรียกว่า relaxation techniques นะ อันนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับหลักทางศาสนาพุทธเลยเนาะ ก็คือการแบบว่าผ่อนคลายจิตวิญญาณ ผ่อนคลายอารมณ์ของตัวเองนะคะ ซึ่งในทางกีฬาเนี่ยเขาก็เอามาใช้ด้วยนะ แต่ว่ามันจะมีศัพท์เทคนิคนะเขาเรียกเทคนิคว่า PMR นะคะ หรือ Progressive Muscular Relaxation นะคะ ก็คือเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้ออย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คือเหมือนกับเอาจิตไปจดจ่ออยู่ตามกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ แล้วก็ค่อยๆผ่อนทีละมัดทีละมัดอะไรเงี้ย ให้เรารู้สึกถึงความเกร็งที่กล้ามเนื้อประมาณนี้นะคะ เทคนิค PMR นั่นเองนะ แล้วก็อีกอันนึงคือ breathing techniques ก็คือเทคนิคการหายใจ หายใจเข้าหายใจออก เหมือนนั่งสมาธิเลยเนาะ can be used to control arousal levels นะ ซึ่งเทคนิคนี้สามารถช่วยในการควบคุมนะคะ การกระตุ้นรับแรงกระตุ้นของสิ่งที่อยู่รอบตัวได้นะคะ PMR can reduce arousal levels by enabling you to detect levels of tension in your muscles นะก็ PMR อย่างที่ตะกี้ครูบอกไปก็คือช่วยในการที่เราจะตรวจจับหาความตึงเครียดนะในกล้ามเนื้อของเรา เราก็ลองเอาจิตไปวางไว้ตรงแต่ละจุดนะในร่างกายตั้งแต่หัวไหล่มาคอบ่าไหล่อะไรอย่างเงี้ยลองดูซิว่าตรงไหนที่มันตึงตรงไหนที่มันเครียดแล้วเราก็ค่อยๆคลายออกประมาณนี้นะคะ เหมือนนั่งสมาธิเลยนะ ส่วน breathing control ก็คือควบคุมการหายใจนะ Breathing control จะ help you to reduce muscle tension นะ สามารถที่จะช่วยลดความตึงในกล้ามเนื้อได้นะคะ which benefits performance by improving coordination and skill execution นอกเหนือจากช่วยทำให้ผ่อนคลายแล้วเขาบอกว่ามันช่วยผู้เล่นนะคะ ที่จะพัฒนาเรื่องของ coordination คือการประสานงานกันของส่วนต่างๆในร่างกายนะ อย่างเช่นเราเรียนไปแล้วเนาะ coordination เช่นอะไร eye foot eye hand อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ การใช้อวัยวะต่างๆ ควบคู่กันในการเล่นกีฬา รวมถึง skill execution ก็คือการที่เราจะแบบ ทำท่าต่างๆ ได้อย่างมั่นคงเขาเรียกไม่ใช่มั่นคงเขาเรียกว่าเป็นอย่างเช่นสมมุติเวลาเราเตะลูกเนี่ยก็สามารถเตะลูกได้คมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะทำให้เรามีสมาธิจดจ่อและสามารถทำได้อย่างดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ 2 เทคนิคซึ่งมักนำมาใช้นะคะในการที่จะควบคุมความเครียดแล้วก็ ควบคุมสิ่งเร้านั่นเองค่ะ